ABBV ค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะรู้จักเขาจากยาเรือธงอย่างฮูมิราที่ทำเงินมหาศาลเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้สิทธิบัตรของฮูมิราหมดอายุแล้ว หรือที่เรียกกันว่าเจอหน้าผาฮูมิราเข้าอย่างจังเลย
ครับผม
คำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ AbbVie ที่ไม่มีฮูมิราเป็นพระเอกแล้วเนี่ยจะกลายเป็นหุ้นที่ราคาถูกแต่ไม่ไปไหน หรือที่เรียกว่า value trap หรือเปล่า
อืม
หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีของดีมีเรื่องราวการเติบโตครั้งใหม่ซ่อนอยู่ข้างในที่เรายังไม่เห็นกันแน่คะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของยาตัวเดียวที่หายไปนะ แต่มันคือการทดสอบโมเดลธุรกิจทั้งหมดของบริษัทเลยก็ว่าได้
อ๋อ
วันนี้เราคงต้องมองให้ลึกกว่าแค่ตัวเลขรายได้ที่ประกาศออกมาสวยๆครับ
ค่ะ
แต่ต้องไปดูถึงคุณภาพของการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้จริง ๆ ว่ามันแข็งแกร่งและยั่งยืนแค่ไหน ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด และก็แรงกดดันเรื่องราคายาที่เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ นั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยดีกว่า สำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย ธุรกิจของ AbbVie จริง ๆ แล้วเขาทำอะไรบ้างคะ นอกจากยาฮูมิราที่ดัง
ครับ AbbVie มีธุรกิจหลักๆ อยู่ 4 กลุ่มใหญ่ครับ
ๆ ค่ะ
กลุ่มแรกและใหญ่ที่สุดเลยก็คือภูมิคุ้มกันวิทยา หรือ immunology ซึ่งก็คือกลุ่มของ Humira แล้วก็ยาใหม่ๆ ที่จะมาแทนที่นี่แหละครับ
อืม
2 คือมะเร็งวิทยา oncology 3 คือประสาทวิทยา neuroscience ที่กำลังโตเร็วมาก
อ๋อ กลุ่มนี้เอง
ๆ และสุดท้ายคือเวชศาสตร์ความงาม หรือ Aesthetics ที่หลายคนน่าจะรู้จักแบรนด์ Botox ซึ่งได้มาจากการซื้อกิจการ Allergan ครับ
พอพูดถึงธุรกิจยา สิ่งที่สำคัญมากก็คือคูเมือง หรือความได้เปรียบในการแข่งขัน AbbVie มีจุดนี้แข็งแกร่งแค่ไหนคะ
จุดนี้คือหัวใจของเขาเลยครับ ต้องบอกว่าคูเมืองของ AbbVie นี่แข็งแกร่งมาก
เลือกคะ
อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือทรัพย์สินทางปัญญา หรือ IP
อืม
เขาไม่ได้แค่คิดยาใหม่แต่เก่งเรื่องการป้องกันอย่างเหลือเชื่อเลย แค่กับฮิวมิล่าตัวเดียวเนี่ย มีการยื่นจดสิทธิบัตรใหม่ๆ เพื่อต่อยอดและป้องกันคู่แข่งมากกว่า 70 ฉบับเลยนะครับ
โห 70 ฉบับ
ครับ ใช้กลยุทธ์ทางกฎหมายทุกวิธีทาง เพื่อชะลอการเข้ามาของยาเลียนแบบ หรือที่เรียกว่า biosimilars ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้
แสดงว่าไม่ใช่แค่คิดค้นยาใหม่เก่ง แต่เรื่องการป้องกันแชมป์นี่ก็คือสุดยอดด้วยทั้งในศาลแล้วก็ในห้องแลบเลย
ถูกต้องครับ นอกจากนั้นคูเมืองที่ 2 คือการวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ที่แข็งแกร่งมาก เขาทุ่มเงินมหาศาล แล้วก็ใช้วิธีซื้อกิจการบริษัทอื่น เพื่อเติมยาใหม่ๆ เข้าไปในสายการผลิตหรือ pipeline อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
และสุดท้ายที่คนมักจะมองข้ามคือ ความภักดีของตลาดหรือความเหนียวแน่นของลูกค้า
อันนี้เป็นยังไงคะ
คือสำหรับผู้ป่วยที่ใช้ยาชีววัตถุที่ซับซ้อนแบบเนี้ยการจะเปลี่ยนไปใช้ยาตัวอื่นมันมีต้นทุนและความเสี่ยงสูงครับ
อ๋อ อ
ไม่ใช่แค่เปลี่ยนยี่ห้อแชมพู เรื่องนี้สะท้อนชัดในผลสำรวจของ Zoom RX ที่บอกว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐ ยกให้ AbbVie เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในใจเลย มันคือความเชื่อมั่นที่สร้างมานานครับ
ฟังดูมีแต่จุดแข็งนะคะ แต่ทั้งหมดนี้ก็กำลังถูกท้าทายอย่างหนักจากสิ่งที่เรียกว่า หน้าผา Humira ซึ่งเราเห็นตัวเลขผลประกอบการล่าสุดแล้วน่าตกใจเหมือนกัน
ครับ
ยอดขาย Humira ทั่วโลกลดลงไปถึง 55.7%ในไตรมาส 3 ที่ผ่านมา
ใช่ครับ ลดลงเยอะมาก
เหลือแค่ 993 ล้านดอลลาร์ มันเหมือนรายได้ก้อนใหญ่หายไปวับเลย
ใช่ครับ นี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัทเลย แต่ AbbVie เขาก็รู้ตัวและก็เตรียมการมานานแล้วครับ
อ๋อ เขามีแผน
เขาเตรียมผู้สืบทอดบัลลังก์เอาไว้แล้ว ซึ่งก็คือยาสองตัวที่เป็นหัวใจของการเติบโตตอนนี้
คือตัวไหนคะ
นั่นคือ Skyrizi และ Rinvoq ครับ
แล้วสองตัวนี้ทำผลงานได้ดีพอที่จะมาแบกบริษัทแทน Humira ไหวเหรอคะ เพราะ Humira นี่มันเคยเป็นยาที่ขายดีที่สุดในโลกเลยนะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้าดูจากตัวเลขล่าสุดนะ ต้องบอกว่าทำได้ดีเกินคาดไปมาก
หรอคะ
ในไตรมาส 3 ที่ผ่านมา Skyrizi ทำยอดขายทั่วโลกไป 4.7 พันล้านดอลลาร์ โตขึ้น 46%
โห 46%
ส่วน Rinvoq ทำไป 2.2 พันล้านดอลลาร์ โตขึ้น 34.1%
ก็ยังเยอะมาก
นี่คืออัตราการเติบโตที่น่าทึ่งมากครับ ผู้บริหารถึงกับคาดการณ์ว่ายอดขายรวมของแค่ 2 ตัวนี้ จะทะลุ 25,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2025
25
และอาจจะไปถึง 31,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2027 ซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่ายอดขายสูงสุดของ Humira ด้วยซ้ำไป
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมแล้วเรามาเจาะลึกตัวเลขผลประกอบการไตรมาสล่าสุดกันดีกว่า
ครับ
รายได้รวมโต 9.1%ไปอยู่ที่เกือบเกือบ 15.8 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากนะคะ เมื่อเทียบกับการที่รายได้จาก Humira หายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ดิฉันไปสะดุดตากับตัวเลขกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ที่มันดูแปลกๆ มากเลยค่ะ
ประเด็นนี้คือจุดที่ซับซ้อนและน่าสนใจที่สุดในงบการเงินไตรมาสนี้เลยครับ
ค่ะ
คือถ้าเราดูกำไรต่อหุ้นตามมาตรฐานบัญชี หรือ GAAP EPS เนี่ย จะอยู่ที่แค่ 0.10 ดอลลาร์เท่านั้น
10 เซนต์เองเหรอคะ
ครับ แต่พอไปดูตัวเลขที่บริษัทนำเสนอที่เรียกว่ากำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้ว หรือ adjusted EPS กลับสูงถึง 1.86 ดอลลาร์
โห ต่างกัน 10 กว่าเท่าเลยเหรอคะ แค่ไตรมาสเดียวมันมีค่าใช้จ่ายพิเศษอะไรซ่อนอยู่ต้อง 1.50 ดอลลาร์ต่อหุ้น มันคือค่าอะไรกันแน่คะเนี่ย
มันคือค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่เรียกว่า IPR&D หรือ In Process R&D ครับ
IPR&D
ครับ ลองนึกภาพแบบนี้ครับว่า AbbVie ไปซื้อพิมพ์เขียวของยาตัวใหม่ที่ยังสร้างไม่เสร็จมาจากบริษัทอื่น
อ๋อ
อย่างเช่น Cerevel Therapeutics หรือ Immunogen ต้นทุนที่จ่ายไปเพื่อซื้อพิมพ์เขียวแห่งอนาคตนี่แหละครับ คือ IPR&D
ค่ะ
มันเป็นเงินสดที่บริษัทจ่ายออกไปจริง ๆ เพื่อซื้อการเติบโตในอนาคต แต่ตามหลักการบัญชี เขาจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ทันทีในไตรมาสที่ซื้อเลย
อ๋อ
ทำให้ตัวเลขกำไรสุทธิในงบทางการมันดูน้อยลงไปฮวบฮาบเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราจ่ายเงินสดก้อนโตวันนี้ เพื่อซื้ออนาคต แต่บัญชีบังคับให้ลงเป็นค่าใช้จ่ายของวันนี้ทั้งหมดกำไรก็เลยดูหายไปเยอะ
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะที่ทำให้นักลงทุนต้องตั้งคำถามว่าต้นทุนของการซื้อการเติบโตของ AbbVie มันสูงเกินไปหรือเปล่า
ถูกเผงเลยครับ และนี่คือแก่นของมุมมองของฝั่งที่กังวลเลย
อืม
แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าเราลองตัด Humira ออกไปจากสมการเลย แล้วดูเฉพาะธุรกิจส่วนที่เหลือที่เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มการเติบโต
ค่ะ
หรือ ex-Humira Growth Platform เนี่ย ส่วนนี้เติบโตขึ้นถึง 20%
20%
ครับ นี่คือตัวเลขที่ฝั่งที่มองบวกหรือ bull case ใช้เป็นธงนำเลยว่า จริง ๆ แล้วบริษัทได้เปลี่ยนผ่านตัวเองสำเร็จไปแล้ว
เติบโต 20%นี่น่าทึ่งมากค่ะ แต่การเติบโตระดับนี้มันจะยั่งยืนแค่ไหนคะ หรือเป็นแค่ช่วงฮันนีมูนของการเปิดตัวยาใหม่ที่โตแรง แล้วหลังจากนี้อาจจะเริ่มแผ่วลง
เป็นคำถามที่ต้องจับตาดูต่อไปเลยครับ แต่ถ้าดูจากอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ก็ยังแข็งแกร่งมาก อยู่ที่ประมาณ 83-84%
ดี แต่สิ่งที่น่ากังวลก็ตามมาเป็นเงาค่ะ คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานมันสูงขึ้นมาก
อ๋อ
ค่าใช้จ่าย R&D คาดว่าจะพุ่งไปถึง 9,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2025 และค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ SG&A ก็สูงขึ้นเพื่อโปรโมทยาใหม่ๆ
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้จำเป็นค่ะ แต่ก็กดดันกำไรในระยะสั้น
แล้วเหมือนจะมีอีกประเด็นใหญ่ที่นักลงทุนกังวลกันมาก คือเรื่องหนี้สินใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และนี่อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
เหรือคะ
หนี้สินก้อนโตนี้ส่วนใหญ่มาจากการซื้อกิจการอเลอร์กานในอดีต รายงานของ Morningstar ก็ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงนี้ชัดเจน
อืม
คำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องตอบให้ได้ก็คือ กระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ของบริษัทตอนนี้ แข็งแกร่งพอที่จะทำ3อย่างไปพร้อม ๆ กันได้หรือเปล่า
สามอย่างมีอะไรบ้างคะ
คือ 1 จ่ายหนี้ 2 จ่ายเงินปันผลให้นักลงทุน ซึ่งเพิ่งประกาศเพิ่มอีก 5.5%
ค่ะ
และ 3 คือลงทุนใน R&D และซื้อกิจการใหม่ๆ ต่อไปครับ เรื่องหนี้นี่น่ากังวลจริง ๆ นะคะ มันเหมือนกับว่าบริษัทกำลังวิ่งแข่งอยู่ แต่มีตุ้มน้ำหนักถ่วงผูกไว้ที่ขา
ใช่ครับ
ถ้าเกิดสะดุดขึ้นมานิดเดียวอาจจะล้มหนักกว่าคนอื่นเลย โอเคค่ะ พอเราเห็นทั้งภาพรวมทั้งตัวเลขการเงินแล้ว มันก็มีทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องที่น่ากังวลปนกันไปหมดเลย
ครับ
งั้นเรามาลองแยกชั่งน้ำหนักกันชัดๆ ดีกว่าค่ะ ว่าฝั่งที่มองว่าหุ้นนี้น่าสนใจเขามองเห็นอะไร แล้วฝั่งที่ยังลังเลเขากังวลเรื่องไหนกันแน่ เริ่มจากมุมมองบวกหรือ bull case ก่อนเลยค่ะ
สำหรับ Bull Case ชัดเจนมากครับ 1 คือเครื่องยนต์การเติบโตที่ไม่ใช่ Humira มันทำงานได้ดีเกินคาดไปมาก
ค่ะ
Skyrizi กับ Rinvoq คือพระเอกคู่ใหม่ที่แข็งแกร่งจริง ๆ
อืม
2 คือกลุ่มธุรกิจอื่นก็โตแรงไม่แพ้กัน โดยเฉพาะกลุ่มประสาทวิทยาหรือ Neuroscience ที่โตเกือบ 20%กลายเป็นธุรกิจใหญ่อันดับ 2 ของบริษัทไปแล้ว
โตเร็วมาก
หรือ Pipeline ที่กำลังถูกเติมให้เต็มอย่างรวดเร็ว ผ่านการซื้อกิจการ ล่าสุดก็เพิ่งได้อนุมัติยา EPKLNIL สำหรับรักษามะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
ซึ่งคาดกันว่าอาจทำยอดขายสูงสุดได้เกือบ 4,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีเลยทีเดียว
ฟังดูเหมือนว่าเขามีแผนสำรองเตรียมไว้ทุกจุดเลยนะคะ
ใช่ครับ ทำให้ผู้บริหารมั่นใจมากว่าจะกลับมาเติบโตในระดับเลขตัวเดียวกลางๆ ถึงสูงๆ ได้ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2029 โดยที่ไม่มีสิทธิบัตรยาสำคัญตัวอื่นจะหมดอายุในเร็วๆนี้แล้ว
อืม
นี่คือภาพที่สวยงามมากสำหรับฝั่ง bull case ครับ
แต่ทั้งหมดที่ว่ามามันก็ตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่าทุกอย่างจะราบรื่นใช่ไหมคะ แล้วฝั่งที่มองต่างหรือ bear case ล่ะ เขากังวลเรื่องอะไรกันแน่
ฝั่ง bear case ก็มีเหตุผลที่หนักแน่นไม่แพ้กันครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกคือ ความไม่แน่นอนของการลดลงของ Humira มันจะจบที่ตรงไหน จะลดลงรุนแรงกว่านี้อีกไหมในปีหน้า
อืม
แม้แต่ผู้บริหารเองก็ยอมรับว่าการแข่งขันยังไม่จบครับ 2 คือความเสี่ยงเรื่องหนี้สินที่สูงมากที่เราคุยกันไป
ค่ะ เรื่องนี้
ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดี หรือยาตัวใหม่เกิดปัญหาไม่คาดฝันขึ้นมา ภาระหนี้ก้อนนี้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทันที
แล้วมีปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องกฎระเบียบของภาครัฐไหมคะ ที่อาจจะเข้ามากระทบได้
มีแน่นอนครับ นี่คือประเด็นที่ 3 เลย คือแรงกดดันด้านราคายาจากภาครัฐมีอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะกฎหมาย Inflation Reduction Act หรือ IRA ในสหรัฐที่ให้อำนาจรัฐในการต่อรองราคายาได้มากขึ้น
อ๋อ
แม้ผู้บริหารจะบอกว่ายังไม่กระทบเป้าหมายระยะยาว แต่มันเป็นเหมือนดาบที่ห้อยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
และสุดท้ายคือคำถามเชิงคุณภาพที่สำคัญมากครับ คือ Skyrizi กับ Rinvoq เนี่ยจะสามารถสร้างผลกำไรได้ในระดับเดียวกับ Humira หรือเปล่า ไม่ใช่แค่รายได้
อืม ประเด็นน่าคิด
และการที่บริษัททุ่มเงินมหาศาล ซื้อกิจการเพื่อเติม pipeline เนี่ยมันแพงเกินไปไหม เป็นการซื้ออนาคตที่คุ้มค่าจริงหรือเปล่า
ชัดเจนมากค่ะ เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างการเติบโตที่พิสูจน์แล้ว กับความเสี่ยงที่จับต้องได้จริง ๆ แล้วในงานแถลงผลประกอบการหรือ earnings call เนี่ย น้ำเสียงของผู้บริหารเป็นยังไงบ้างคะ เขาตอบคำถามพวกนี้ว่ายังไง ฟังแล้วมั่นใจขึ้นไหม หรือมีอะไรทะแม่งแม่งบ้าง
ต้องบอกว่าน้ำเสียงของผู้บริหารโดยเฉพาะ CEO อย่าง Rob Michael เนี่ยมั่นใจสุดๆ เลยครับ
เหรอคะ
นี่เป็นการปรับเพิ่มคาดการณ์ผลประกอบการเป็นครั้งที่ 3 ของปีนี้แล้วนะ
อ๋อ
ข้อความหลักที่เขาพยายามสื่อสารออกมาดัง ๆ เลยคือ 1. แพลตฟอร์มที่ไม่ใช่ Humira ของเราประสบความสำเร็จอย่างงดงาม 2. เรามุ่งมั่นที่จะลงทุนใน R&D ต่อไปโดยงบประมาณมหาศาล 9,000 ล้านดอลลาร์
ค่ะ
และ 3. เราให้ความสำคัญกับการลดหนี้สิน ไปพร้อม ๆ กับการสร้างการเติบโตและจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้น
อืม
ฟังแล้วรู้สึกเลยว่าเขามีแผนที่ชัดเจนมากในการพาบริษัทฝ่าช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้
แล้วมีสัญญาณอันตรายเล็กๆ น้อยๆ หรือ red flag ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดหรือในตัวเลขบ้างไหมคะ ที่อาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงตรง
หรือ Aesthetics ที่ยอดขายชะลอตัวลงจากภาวะเศรษฐกิจ
ๆ อ๋อ
แต่ก็ยังถือเป็นส่วนน้อยของธุรกิจโดยรวมครับ อีกประเด็นที่ผมมองว่าเป็น red flag เล็ก ๆ คือการที่ผู้บริหารเน้นย้ำแต่ตัวเลขกำไรที่ปรับปรุงแล้ว หรือ adjusted EPS อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้นักลงทุนต้องกลับมาวิเคราะห์เองให้ดีถึงผลกระทบต่อกระแสเงินสดจริง ๆ จากค่าใช้จ่าย IPR&D ที่ถูกตัดออกไป
อืม
อย่างไรก็ตามต้องให้เครดิตทีมผู้บริหารชุดนี้ว่า ที่ผ่านมาผลงานในการให้ guidance หรือคาดการณ์อนาคตค่อนข้างน่าเชื่อถือมาก เพราะทำได้ดีกว่าที่คาดการณ์ไว้ และปรับเพิ่มคาดการณ์มาทุกไตรมาสในปีนี้เลย
ค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทุกมิติแล้วทั้งจุดแข็ง ปัจจัยเสี่ยง ตัวเลขการเงิน แล้วก็มุมมองผู้บริหาร สรุปแล้วภาพของ AbbVie ในวันนี้สำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาหุ้นในกลุ่ม Healthcare มันคือโอกาสหรือความเสี่ยงกันแน่คะ
มหาศาล แต่มาพร้อมกับภาระทางการเงินที่สูง
อืม
บริษัทได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถเปลี่ยนผ่านตัวเองจากวิกฤต Humira ได้อย่างน่าประทับใจ การเติบโตของ Skyrizi และ Rinvoq มันเป็นของจริงและทรงพลังมากครับ
ค่ะ
พวกเขากำลังใช้กระแสเงินสดจากธุรกิจเดิม มาลงทุนซื้ออนาคตอย่างเต็มที่
เหมือนกับว่าเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะคะ คือใช้เงินจากอดีต ซึ่งก็คือ Humira มาซื้ออนาคตที่เป็นยาใหม่ๆ และกิจการที่ซื้อมาแบบหมดหน้าตัก
ใช่ครับ ดังนั้นสำหรับนักลงทุนแต่ละประเภทอาจจะมองไม่เหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ value investor คำถามคือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ มันคุ้มค่าแล้วหรือยัง เพราะหนี้สินยังสูง และค่าใช้จ่าย IPR&D ก็ทำให้ภาพกำไรดูซับซ้อน
อืม
แต่สำหรับนักลงทุนที่เน้นลงทุนในกลุ่ม Healthcare หรือ Healthcare Investor ความก้าวหน้าของ Pipeline และการเป็นผู้นำในตลาดภูมิคุ้มกันวิทยาที่ไม่มีใครเทียบได้ มันน่าดึงดูดมากครับ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ เป็นเรื่องราวของการต่อสู้และการบริหารจัดการภายใต้แรงกดดันจริง
ครับ และมีข้อคิดสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมาก
ๆ ค่ะ
มีรายงานของ PwC ชิ้นหนึ่งบอกว่า โดยรวมแล้วผลตอบแทนของอุตสาหกรรมยาเนี่ย แพ้ดัชนี S&P 500 ด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอคะ
ครับ และการสร้างมูลค่าส่วนใหญ่มักจะกระจุกตัวอยู่ในบริษัทเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น แต่ AbbVie ในช่วงที่เผชิญวิกฤตที่ใหญ่ที่สุด กลับสามารถสร้างการเติบโตและทำผลงานได้ดีกว่าคู่แข่งหลาย ๆ ราย
ค่ะ
นี่จึงนำมาสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดครับว่า
ว่า
การที่ AbbVie ทุ่มเงินมหาศาลไปกับการลงทุน R&D และการซื้อกิจการอย่างบ้าคลั่งในตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การพยายามทดแทนรายได้ของฮูมิราที่หายไป
อืม
แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อจะก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำไม่กี่แห่งของอุตสาหกรรม ที่จะสามารถขับเคลื่อนผลตอบแทนของทั้ง sector ไปจนถึงสิ้นทศวรรษนี้ โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีอย่าง AI กำลังจะเข้ามาปฏิวัติการค้นคว้ายา ใช่หรือไม่